สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านอีกครั้งครับ หลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าว เบอร์ 5 ที่นาแปลงนี้ไปแล้ว ครับ แล้วก็ ผมจะต้องทำนาไวกว่าคนอื่น นิดนึงครับเพื่อนๆ เพราะว่า ของผมมันไม่ได้เผาฟางนะครับ ดังนั้น ตอนนี้ก็ผมสูบน้ำเข้านาแล้วนะครับ แล้วก็ระดับน้ำก็เพียงพอแล้วนะครับ ก็พอที่จะสลัดดินรุดจากฟันของโรตารี่นะ ดังนั้น วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดู อีกเช่นเคยครับเพื่อนๆ ก็คือการปั่นฟาง ครับ ว่า จะพูดว่าเทคนิคมันก็คงไม่ถูกครับเพื่อนๆ เพราะว่ามันปั่นนาปั่นฟางมันก็เหมือนกันนะครับ วิธีเดียวกัน ครับ คือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีเครื่องมือเป็นของตัวเองมันก็ไม่ใช่เรื่องยาก แต่การที่จะไปจ้างคนอื่นมาปั่นแบบ อย่างที่ผมทำอย่างนี้มันก็คงยากนะครับเพื่อนๆ ก็ต้อง ดูเอาครับ ดูความเหมาะสมนะ แต่มันก็มีวิธีนะครับ ที่ เราจะ ทำให้ รถรับจ้างนะครับ เข้ามาปั่นให้เรา โดยการที่เราต้องย่ำฟาง อันนี้ครับเพื่อนๆ ย่ำลงก่อนครับ โดยใช้คุบย่ำอย่างที่เพื่อนๆเคยใช้ย่ำนานั่นแหละครับ ถ้าไม่มีรถแทรกเตอร์แบบผมเนี่ยนะ สมัยก่อนผมก็ใช้วิธีนั้นนะครับ เพราะว่า ไม่กล้าใช้รถแทรกเตอร์และไม่กล้าใช้รถแทรกเตอร์ปั่นฟางแบบนี้เลยไง สมัยนั้นก็ยังตาขาวครับ ยังกลัว ยังไม่กล้าที่จะทำอะไร ยังไม่กล้าที่จะทดลองอะไรครับ กลัวไปสมมติกลัวทุกเรื่องเลย แต่ว่าความเหน็ดเหนื่อยนี่แหละครับเพื่อนๆ มันทำให้เราต้องคิดแก้ปัญหาให้กับตัวเอง คือเราอยากจะได้ดีอ่ะกับที่ดินของเราอ่ะ แล้วก็เราก็อยากจะได้ผลผลิตที่มันดีขึ้น ดีวันดีคืนเหมือนกับที่พี่เหมือนกับที่เพื่อนๆเห็นในคลิปวิดีโอหลายๆคลิปนั่นนะครับ มันก็ต้องยอมเหนื่อยครับเพื่อนๆ มันต้องยอมแลกมาซึ่ง ความยากลำบากหัวที่ เราจะได้ผลผลิตที่ดีอย่างที่เพื่อนๆเห็นในภาพนั่นนะครับ นั่นมันคือเบื้องหน้านะครับ ซึ่งเบื้องหลังนี่แหละครับ คือเบื้องหลัง นะ วันนี้นี่ก็ ผมก็จะมา ปั่นฟางครับ ก็น้ำไปถึงไหนผมก็ปั่นถึงนั่นครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็กำลังไล่น้ำลงไปด้านล่างแล้วครับนั่นน่ะตรงหลังนู่นนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ เดี๋ยวแปลงนี้ผมจะให้เพื่อนๆเห็น เป็นภาพประกอบเนี่ยครับ ตามเนี่ย ดังในคลิปอินเสิร์ตที่ผมให้เพื่อนๆเห็นเนี่ยครับว่าการปั้นของผมเนี่ย มันก็ไม่ได้มีวิธี ที่พิสดารพิลึกพิลั่นอะไรก็คนอื่นนะครับ บางท่านก็เลือกวิธีการในการปั่นควางใช่ไหมครับ บางท่านก็ เลือกวิธีการในการย่ำนะครับ ถ้าจะให้ฟางมันนิ่มแล้วก็ปั่นง่ายโดยที่รถรับจ้างเขามาปั่นให้โดยที่เราไม่ต้องอยากจะได้ฟางเป็นปุ๋ยนะครับเพื่อนๆอยากจะได้ฟางเป็นอาหารของจุลินทรีย์ในดินนะครับ ก็แนะนำว่าจะต้องย่ำฟางให้จมน้ำครับเพื่อนๆแล้วก็ยดจุลินทรีย์เจ้าปลวกครับลงไป แล้วก็หมันเอารถ ย่ำครับใส่คุกเนี่ยหมันมากวนนะครับหมันมากวนบ่อยๆเวลาที่ผมลองทำแบบนั้นน่ะสมัยก่อนน่ะมันก็ใช้เวลาประมาณ เบ็ดเสร็จเลยก็ประมาณ20วันครับเพื่อนๆ20วันนี่ก็เรียบร้อยหมดละ20วันนี่ก็หว่านได้แล้วครับนะเน่าหมดแล้วครับเน่าน้ำดำคลักเลย แต่ของผมเดี๋ยวนี้นี่ก็เปลี่ยนวิธีการใหม่ครับ พอวิธีการแบบนั้นมันซ้ำซ้อนมันซ้ำซากมันแบบ มันเรื่องเยอะและอีกอย่างนึงเนี่ยเพื่อนๆนายังเนี่ยแป้งของผมเองเนี่ยที่ไม่เผาฟางมาเป็นเวลาหลายหลายปีเนี่ย มันมีปัญหาคือถ้าเราเอาน้ำใสหลายวันเนี่ยเพื่อนๆดินมันรวมนะน้ำมันโหลม นะครับ ดังนั้นเมื่อเรารู้จุดอ่อนของนาเราเนี่ย เราก็ต้องรีบแก้ไขปัญหาครับโดยการที่ต้องรีบปั่นเลยนะครับโดยที่อย่าให้ดินมันคลายตัวได้ไวนะเพราะว่าปริมาณอินทรีย์วัตถุมันมีเยอะเพื่อนๆแล้วมันก็เลยทำให้ดินมันรวม พอรวมปุ๊บมันไอ้ ถ้าเป็นคนรับจ้างมันก็รำคาญแหละมันเหนื่อยอะรถมันติดโหลมอะ มันรวมเพราะว่าฟางนี่แหละเพื่อนๆนะอินทรีย์วัตถุที่เราเติมลงไปนี่แหละไอ้ดินที่มันเหนียวมันแข็งมันกระด้างอะและไอ้ปัญหาที่ข้าวมันไม่กินปุ๋ยแบบ ยืนต้นเหลืองหรือยืนต้นแดงหว่านปุ๋ยอะไรไปก็ไม่ตอบสนองครับ ใช้วิธีนี้เพื่อนๆหายแล้วมันเป็นการแก้ปัญหาระยะยาวด้วยแล้วมันเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุเลยนะครับ ไอการที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆไปเอาแมกนีเซียมซัลเฟตหรือไม่ก็เอาโพแทสเซียมหรือไม่ก็เอาไนโตรเจนมาผสมแล้วหว่านอ่ะอันนั้นมันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุครับ การแก้ปัญหาที่ต้นเหตุเลยก็คือมันต้องเริ่มจากการเติมอินทรีย์วัตถุลงไปครับเพื่อนๆเติมให้มากที่สุดเท่าที่ จะทำได้ ยิ่งถ้าเป็นอินทรีย์วัตถุที่มันไม่ต้องใช้ต้นทุนอะไรเยอะอย่างฟางข้าวเนี่ย มันก็จะเป็นประโยชน์โดยตรงเลยนะครับกับนาของเพื่อนๆเอง และเพื่อนๆก็จะค้นพบคำตอบเองว่าการทำนาให้มันประหยัดต้นทุนเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยเคมีที่จะใช้กับนาข้าวเนี่ย มันต้องทำยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆจะเจอคำตอบนั้นครับ ซึ่ง พูดแล้วไม่ลงมือทำมันมองไม่เห็นภาพหรอกครับเพื่อนๆมันต้องลงมือทำนะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูวิธีการครับ ว่าเนี่ยเวลาผมปั่น มันมีอีก <laughs> ไอเรื่องนี้ก็ มันเป็นเทคนิคเฉพาะของใครของมันนะเพื่อนๆนะอย่าพยายามอย่าบูลลี่กันเลยเนาะ คือรถเกี่ยวแต่ละคันเนี่ยเพื่อนๆเขา <laughs> ผมก็เข้าใจนะเขาหวังดีแหละเขาหวังดีแหละว่าอยากจะแบบให้ฟางมันออกแบบแผลๆแล้วแบบเวลาจะจุดอ่ะก็เพราะคนส่วนใหญ่เขาเผาฟางใช่ไหมล่ะ รถ เกี่ยวเนี่ยเขาก็พยายามจะทำตรงนี้ให้มันแบบมีการกระจายในตัวใช่ไหมแล้วฟางมันบางอ่ะแต่ ในทางปฏิบัติของคนที่เขาเอาฟางเนี่ยเพื่อนๆมันเป็นปัญหา ไอ้ฟางออกแบบกระจายอย่างเงี้ยมันชุด ไอ้มุมดุมโลข้างโรตารี่อ่ะมันจะชุดฟางเข้ามาทีละน้อยละน้อยละน้อยครับแล้วก็ค่อยๆพอมันนัก โรตารี่มันหมุนไม่คล่อง ความร้อนของเครื่องยนต์มันก็ขึ้นนะ ก็ต้องหมั่นสังเกต เนี่ย มันก็ต้องเปลี่ยนเทคนิคไปครับสมัยก่อนนะผมจะไม่เปิดฝาหลังเลยนะเพื่อนๆปั่นนะผมก็จะปิดฝาหลังรีดให้มันจมน้ำไปเลยครับมันก็จะเรียบไปเลยครับแต่ <laughs> เมื่อฟางรถเกี่ยวมัน พ่นออกมาอย่างนี้ผมก็ต้องแก้ปัญหาอีกครับต้องแก้ปัญหาเพราะสมัยก่อน ที่เกี่ยวมันไม่ได้แผลอย่างงี้ไงครับเพื่อนๆคือมันจะออกแบบเป็นคันเป็นแนวอะไรเงี้ยแล้วมันก็ปั่นง่ายมั้ง แต่เดี๋ยวนี้ ก็เขาก็ทำสำหรับนาส่วนใหญ่เนาะสำหรับคนที่เขาเผาฟางไงมันก็เลย เราก็เลยพลอยรับชะตากรรมในเรื่องความยากของการปั่นขึ้นมาอีกหนึ่งเท่าตัว เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับฟางมันแผลไงมันไม่ดีนะผมไม่ชอบเลยครับ ผมชอบไอ้แบบที่มันออกเป็นทิวๆแถวๆแบบมันไม่ต้องล่ามอย่างเงี้ยดีกว่าครับมันไม่พันอ่ะ จะปั่นแห้งปั่นสดมันมีค่าเท่ากันครับถ้ามันฟางมันออกอย่างนั้นนะแต่ เดี๋ยวนี้รถเกี่ยวส่วนใหญ่ในโซนบ้านผมเขาจะทำฟางให้มันออกแบบแผลเต็มเป็นแผลเลยอะแผลแบบ คืออยากจะให้มันเผาง่ายๆครับ มันก็ยากไงที่เนี้ยมันยากผมนี่แหละที่ตอนที่มันจะจัดการมันนะครับ มันอดติดไม่ได้ครับแต่ก็ ถามว่า มันคุ้มค่ากับความพยายามความเหน็ดเหนื่อยที่เราทำไหมคุ้มค่าครับเพื่อนๆก็เพื่อนๆเห็นไหมล่ะครับว่าผลผลิตผมออกมาอย่างไงอ่ะ นั่นแหละตามนั้นครับเพื่อนๆ